คาดการเงินเดือนออกวันแรก เตรียมตัวอย่างไรให้พร้อมที่สุด เอ ไอ ช่วยคุณวางแผนได้ดังนี้ จัดทำงบประมาณ รายรับ ประมาณการเงินเดือนสุทธิหลังหักภาษีและค่าหักอื่นๆ รายจ่าย แบ่งรายจ่ายเป็นกลุ่มเช่นที่อยู่อาศัย อาหาร การเดินทาง การผ่อนชำระหนี้ ความบันเทิง ออม เป้าหมาย กำหนดเป้าหมายการออมหรือการลงทุนระยะสั้นและระยะยาว ชำระหนี้ เรียงลำดับหนี้ จัดลำดับหนี้ตามอัตราดอกเบี้ยที่สูงที่สุดก่อน ชำระขั้นต่ำ ตรวจสอบยอดชำระขั้นต่ำของแต่ละบัญชี ชำระเกิน หากมีเงินเหลือหลังจากชำระหนี้ขั้นต่ำแล้วควรชำระเกินยอดหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงสุด สร้างฐานะทางการเงิน เปิดบัญชีเงินฝาก เลือกบัญชีเงินฝากที่เหมาะสมกับความต้องการเช่นบัญชีออมทรัพย์ บัญชีเงินฝากประจำ ลงทุน ศึกษาและเลือกช่องทางการลงทุนที่เหมาะสมเช่นกองทุนรวม หุ้น ทองคำ ประกัน พิจารณาทำประกันชีวิตและสุขภาพเพื่อความคุ้มครอง วางแผนอนาคต เป้าหมายระยะยาว ตั้งเป้าหมายในอนาคตเช่นซื้อบ้าน ซื้อรถ จัดงานแต่งงาน ส่งลูกเรียน วางแผนการเงิน วางแผนการเงินระยะยาวเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย เคล็ดลับเพิ่มเติม บันทึกค่าใช้จ่าย บันทึกค่าใช้จ่ายทุกอย่าง